ผมออกจากมิกจตุจักรแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปเดินในสวนจตุจักรนะครับ จากปักมาร์เก็ตนะครับ
ขนาดร้อนนะเนี่ย
เอออากาศร้อนมากตอนนี้เวลา บ่ายสองโมงเจ็ดนาทีนะครับ นี่ขายพวกสปาพวก ไอ้ที่มันแช่สบู่
สบู่
อะไร บาร์บาร์เออ bubble bath
Bubble bubble bath ฟอง
ใช่ป่ะ
ตีฟอง
เดินดูบรรยากาศนะครับ ไปเรื่อยๆผมไม่ได้มีจุดมุ่งหมายว่าอยากได้อะไรนะครับแต่อยากได้กางเกงขาสั้นแบบสั้นๆอ่ะเออ เออร้านยืดเป่า
ยืดเปล่า เฮ้ยกางเกงลายสวยนะ
เออสวยดีเกงขาสั้น
เออตัวอะไร หญิงชายใส่ได้หมดแหละ
แต่สีนี้สวยนะ
อันนี้มันเหมือนเกงวิ่งอ่ะสั้นๆ
อันนี้เกงผู้หญิงผู้ชายนี่
ใส่ได้หมด หญิงชาย
โอเคได้กางเกงแล้วนะครับอันนี้สองตัวห้าร้อยบาท ก็เป็นกางเกงกีฬานะที่เขามีซับในนะครับเนี่ยจะมีคล้ายๆเลกกิ้งอยู่ข้างในนะ จริงๆมีหลายสีนะแต่ผมชอบ สีแบบนี้นะครับมันเป็นเลกกิ้งสีเดียวกับนั้นแต่ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยอาจจะมีเลกกิ้งเป็นสีดำข้างในนะครับข้างนอกอาจจะเป็นสีเขียวนะอันนี้ได้ละสองตัวห้าร้อยบาทนะครับ จัดเลย ร้านนี้นะ ได้มาแล้ว
บอกค่าเช่าแพง เดือนละห้าหมื่นห้า คือรวมหมดเลยทั้งเอเชียยุโรปทั้งอะไร
มีร้านภูฟ้าด้วยนะครับนะมีกาแฟด้วยนะ เออร้อนคนอาจจะไปอยู่ข้างในหมดเนาะ
อาจจะไปอยู่ข้างในก็ได้
ใช่ที่พูดเห็นคนน้อยๆนะครับ
ไม่ใช่ดิ ไอ อะไรนะ
มะม่วง
มะม่วงตั้มอ่ะไม่มาเลย
ไม่รู้หาหาไม่เจอแล้วอะ เขาย้ายที่ไปนะ อ๋อตกแต่งวินเทจ ร้านนี้กระเป๋าน่ารักดีเนาะถ้ากระเป๋าผู้หญิงอะเนาะ นี่กระเป๋าลูกการ์ตูนแค่นี้ ร้านในดวงใจนะครับ
คนจีนมาเขาก็จะไลฟ์ขายของเลยสด
B B N G อ่ะไม่ B A N G อ่ะ อ่าน Bangkok อ่ะ
ๆเขาเล่นคำมั้ง
อ๋อแล้วมันจะอ่านว่าอะไร ตัว A ไม่ได้เอามานะ หอมอะไรอ่ะ <laughs> ใครทอดอะไรก็หอมจัง
มันไงโดนหมาคาบ
อ๋อ A A อยู่ข้างบน
เอโดนหมาคาบอยู่
อ๋อเออใช่แบงคอกนั่นแหละ ร้าน จริงบ้านร้านหมวกเออเดี๋ยวเข้าไปดูหมวกหน่อย มันจะมีหมวกที่มันมันมันจับตั้งขึ้นอย่างเงี้ยได้อะ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนใจนะครับลองดูสักซอยหนึ่งนะ ลองตัดเข้าไปนะครับ อ๋อนี่ไงเสื้อร้านนี้ที่ตั้มเคยซื้ออ่ะ ก็ตอนแรกใส่ไม่ได้ตอนนี้ใส่ได้ละ
ฮะ
ตอนนี้ผมอยู่โครงการแปดเดินตรงไปเลยแล้วก็ไปดูทะลุตรงไหนก็ทะลุตรงนั้นโอ้ตรงนี้ข้อดีอย่างหนึ่งมันจะแบบร่มเนาะแล้วก็บางร้านเขาจะมีแอร์มันก็เลยเย็นนะครับ
รูไหน ที่เขามาจากจีนนะ
เย็นนะเพื่อนๆเข้ามาในโซนแบบเนี้ย เดี๋ยวเราเดินเดินไปทางนี้ดีกว่าแล้วก็ไปออกมิกนะครับ อ๋อเหรอเหรอไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเดินเดินไปทางซ้ายแล้วกันนะมันจะได้ตัดออกทางมิกนะ
เดินงงไปหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเถอะมาเถอะ คือกางเกงกางเกงช้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวออกถูกรอบเหรอ
เออ เดี๋ยวนะเราเราเราเลี้ยวไปทางนี้ปะล่ะ
อาพอ
เดี๋ยวหาหาทางตัดออกไปแล้วกัน
เนี่ย แอร์เออเอานี่
เนี่ยเดี๋ยวเราออกทางนี้แล้วกันนี่อะไรอ่ะ ผมเช็ดเท้าเหรออืมรูปแมว อ่ะออกทางนี้แล้วกัน ทางนั้นเหมือนจะมีทางเข้านะเออเข้าทางนี้ครับ อาจจะกลับเข้ามิกต่อนะครับ โอเคผมเดินกลับมามิกห้างมิกจตุจักรแล้วนะครับ
ร้านอะไรเจ้าถิ่นเหรอ
เจ้าถิ่น
เออชื่อร้าน
ตรงนี้เป็นข้างๆห้างมิกนะครับ
เต็มไปหมดเลย
มีของกินกลิ่นทุเรียนหอมมาก เอาชุดหนึ่งครับ
อ่า <coughs> ประมาณสามนาทีนะคะ
ได้ครับได้ครับร้อนๆเลยครับ
ได้ค่ะ
มีร้านประจำผมเลยนะ ข้างห้างนะชื่อร้าน โคขุนย่างคุณจรนะครับอร่อยไม้ละสิบสองบาท